สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูนะฮะวิธีการตรวจสอบว่าวารสารไหนเป็นวารสารที่ อยู่ในฐานหรือไม่อยู่ในฐานนะครับ เพราะโดยส่วนใหญ่ก็จะมีอาจารย์หลายท่านสอบถามผมเข้ามาว่าอาจารย์จะมีวิธีการตรวจสอบเบื้องต้นได้ยังไงว่าวารสารนั้นอยู่ในฐานข้อมูลของ Scopus จริงหรือไม่จริง วันนี้ผมก็เลยมีตัวอย่างหรือกรณีศึกษาให้อาจารย์ดูนะครับ มีวารสารหนึ่งนะครับ เอาง่ายๆ แล้วกันวิธีการตรวจสอบนะผมก็คลิกเข้าไปตรงคำว่า sources นะครับ แล้วบังเอิญนะครับ อาจารย์ท่านนั้นก็บอกว่า ตีพิมพ์บทความไปแล้วในวารสารเรียบร้อย ผมจะลองเติมชื่อนะฮะอาจารย์ไปตรงคำว่า source แล้วพิมพ์คำว่า international นะครับ journal of นะครับ เดี๋ยวผมใส่ใหม่นะครับ อาจจะพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เราก็สามารถตรวจสอบได้ Multicultural Education อันนี้เป็นกรณีศึกษาให้อาจารย์ดูนะครับ ว่าโอเคมีวารสารนี้จริงอยู่ในฐานข้อมูลของ Scopus ครับ เมื่ออาจารย์เลื่อนลงมาอาจารย์จะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยวารสารนี้เป็น Scopus คิว หนึ่ง เพราะอยู่ที่ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งอยู่ใน field ที่เป็นตัว Cultural Study ถ้าอาจารย์ดูจำนวนการตีพิมพ์นะครับ ที่เป็นตัว Document ปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบสอง เนี่ยมีทั้งหมด แปดสิบเอ็ด บทความนะครับ ในขณะที่ตัว Citation เนี่ยมีทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ผมก็จะลองคลิกเข้าไปที่ชื่อวารสารนะครับ สักครู่หนึ่งเราก็จะเห็นรายละเอียดของวารสารนี้นะครับ ว่ายังอยู่ในฐานข้อมูลนะครับ วิธีการตรวจสอบง่ายๆเหมือนที่ผม เคยพาไปดูก็คือชื่อวารสารนะครับ แล้วก็บอกว่า Stock Scopus Coverage Year นะครับ จากปี สองพันเจ็ด จนถึงณปัจจุบันนะครับ แต่จุดอ่อนของตัวระบบในการสืบค้นนี้คือไม่มีคำว่า Source Homepage เราเลยเจอปัญหาครับฉะนั้นผมจะลองคัดลอกนะครับ ชื่อวารสารเนี่ยลองใส่เข้าไปง่ายๆ ใส่เข้าไปใน Google เนี่ยนะครับ แล้วเราก็จะเห็นรายละเอียดของชื่อวารสารขึ้นมาอยู่ สอง เว็บไซต์นะครับ แล้วผมจะให้ดูวารสารนี้ทำเนียนมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเว็บไซต์นะครับ ถ้าเราดู ยู อาร์ แอล อันที่หนึ่งนะครับ ก็จะเห็นชื่อว่า ไอ เจ เอ็ม อี journal dot org นะครับ เดี๋ยวผมทำการเปิดลิงก์ให้ดูนะครับกับอันที่สองก็ชื่อว่า ไอ เจ เอ็ม อี แต่ไม่มีขีดนะครับ journal dot org เหมือนกัน ถ้าเราดูง่ายๆนะครับ อันนี้คือหน้าตาของเว็บไซต์อันแรกนะสังเกตที่ตัว ยู อาร์ แอล นะครับ สัญลักษณ์โลโก้แบนเนอร์อะไรต่างๆ เหมือนกันนะครับ รายละเอียดเกี่ยวกับตัววารสารเหมือนกันทุกอย่างนะครับ ส่วนอีกอันนึงนะครับ เว็บไซต์อันนี้ไม่มีขีดนะครับ โลโก้เหมือนกัน รายละเอียดเขียนเหมือนกันนะครับ เกี่ยวเรื่องของตัววารสาร แต่จะมีตัว ไอ เอส เอส เอ็น นะครับ หนึ่งเก้าสามสี่ห้าสองหกเจ็ด ผมก็จะมาดูสิอ่าโอเคนะครับ หนึ่งเก้าสามสี่ห้าสองหกเจ็ด ตรงกับ Scopus ซึ่งอาจารย์ก็จะเจอปัญหาว่า เอ๊ะ จะดูได้ยังไงว่าวารสารไหนของจริงของปลอมอ่ะ ผมให้ดูวารสารแรกก่อนนะครับ ถ้าเลื่อนลงมาดูรายละเอียดนะครับ เป็นสัญลักษณ์ลักษณะหน้าตาแบบนี้นะครับ current issue นะครับ volume ยี่สิบห้า number หนึ่งนะครับเป็น open issue โอเคนะครับ ผมก็จะลองตรวจสอบผ่านตัว archive โดยปกติเนี่ยผมแนะนำให้เราดูย้อนหลังนะครับ กลับคืนไปอย่างน้อยสัก สอง หรือ สาม ฉบับ ผมก็จะไปที่ Open Issue Volume ยี่สิบสี่ Number หนึ่ง นะครับ Number หนึ่งนี่เองนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยอีกเว็บไซต์หนึ่งนะที่เป็น ไอ เจ เอ็ม อี journal dot org อันนี้ผมก็ไปที่ตัว Archive เหมือนกัน แล้วอาจารย์ดูนะครับ ด้านขวามือก็จะเป็นตัวโลโก้ของ Scopus นะครับ แล้วก็บอก Quartile ด้วย ผมก็จะไปที่ Open Issue Volume ยี่สิบสี่ นะครับ ฉบับที่ หนึ่ง เหมือนกันนะครับ ทีนี้พอมาดูรายละเอียดชื่อบทความเป็นไงครับ Theory to Practice อันนี้ในวารสารที่สองเนี่ย พอเรากลับไปดูวารสารที่หนึ่งนะครับ Theory to Practice นะครับ เหมือนกันเป๊ะเลย ผู้แต่งเหมือนกันหน้าหนึ่งถึงหน้าสิบห้า ผมจะเลื่อนมาดูอย่างรวดเร็วนะครับ ไปจนถึงบทความสุดท้ายคือหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ชื่อว่า Pedagogy of Inclusion for All Students นะครับ เราก็เลื่อนไปดูถึงหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เช่นเดียวกันครับ อ้าว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หายไปไหน อยู่ตรงนี้ครับ Pedagogy of Inclusion for All Students นะครับ แต่ทราบไหมครับ เมื่อกี้ถึงเพียงแค่หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ซึ่งจำนวนหน้าเขาไล่เรียงกันตามปกติ แต่พอมาดูนี้นะครับ จากหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปุ๊บก็จะเป็นหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เราก็จะเจอปัญหาต่อครับ อันนี้คือเรือพ่วงของบทความ ก็พูดง่ายๆนะครับ วารสารนี้ก็จะมีการโคลนบทความตั้งแต่หน้า หนึ่ง ถึงหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ สังเกตนะ อันนี้เป็นหน้า หนึ่งร้อยสิบสาม ถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า อันนี้หน้า หนึ่งร้อยสิบสาม ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แค่โคลนนะครับ ยังโคลนไม่เหมือนกันเลย ซึ่งเราก็จะเจอปัญหาคือก็จะมีการสอดเนื้อในนะครับ สอดไส้ตัวบทความใส่เข้าไป เพื่อหลอกผู้เขียนนะครับ ซึ่งโดยปกติเราก็มักจะคัดลอกชื่อบทความสมมุตินะ ผมเอาบทความในหน้า แปดสิบแปด ถึง หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับ ผมก็เข้าไปที่ตัว Search นะครับเราก็จะไปที่ตัว Scopus แล้วลองเช็คดูนะ โดยปกติเราก็จะสุ่มที่เป็นบทความที่เป็นแรกๆนะครับ เราก็จะวางเข้าไปนะครับ เมื่อวางเข้าไปในตัว Scopus เราก็จะเห็นว่าวารสารเนี่ยหรือบทความนี้นะครับ ก็ยัง Index ในฐานข้อมูลของตัว Scopus อยู่ นี่คือความสุ่มเสี่ยง ถ้าสมมุติเราตรวจสอบโดยใช้บทความที่อยู่ในหน้าแรกๆนะครับ ซึ่งอันนี้ก็มีนะอันที่สอง อันที่หนึ่งอยู่หน้า แปดสิบแปด ถึง หนึ่งร้อยสิบสอง ก็เป็นบทความเดียวกันครับ แต่หลังจากหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เป็นต้นมา เห็นไหมฮะ จะมีตัวพ่วง พอพ่วงเสร็จพวกนี้คือไม่อยู่ในฐานข้อมูลนะครับ แล้วสังเกตนะบทความก็สลับไปสลับมาอยู่หน้า หนึ่งร้อย สี่สิบเจ็ด ถึงหน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ก็มี อันนี้อยู่ในหน้า หนึ่งร้อย เท่าไหร่นะครับ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับ ก็จะมีคำมีอะไรต่างๆนะ ซึ่งก็มีความแตกต่างกันไปด้วยนะครับ สังเกตนะครับ อันนี้เป็น fostering pre-service English teacher intercultural awareness through lesson design แต่พอมาดูนี้นะครับ ก็ยังมีอยู่หน้า หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งทำให้ คนที่ตีพิมพ์บทความในวารสารนี้เกิดความงุนงง ดังนั้นถ้าอาจารย์ตรวจสอบดีๆนะครับ หรือพวกเราลองเข้าไปดูในฐานข้อมูลของ Scopus พยายามสุ่มบทความท้ายๆนะถ้าเป็นไปได้อาจจะเอาบทความที่อยู่อันดับสุดท้ายของ วารสารที่อยู่ใน ยู อาร์ แอล นั้นนะที่เป็นวารสารที่ต้องสงสัยลองป้อนเข้าไปใน Scopus นะครับ แล้วก็ไปตรงคำว่า search แล้วหลังปุ๊บเราลองป้อนตัวที่เป็นตัว document ใส่เข้าไปนะครับ ถ้าไม่มี index ก็แสดงว่าวารสารนั้นมีการโคลนนะครับ ซึ่งวิธีการตรวจสอบนะครับก็ตรวจสอบง่ายๆ คือข้ามไปข้ามมาทั้งฝั่งที่เป็นทั้งตัว ตัว Scopus ด้วยนะครับ เราก็จะเห็นว่าอ้าวบทความนี้ก็ยังปรากฏนะครับในวารสารที่ว่า International Journal of Multicultural Education นะครับ แต่ไม่ระบุเลขหน้านะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเจอปัญหาอีกว่า เอ๊ะ แล้วอันไหนของจริงของปลอมนะถึงหน้า สามร้อยหกสิบเก้า นะครับ ซึ่งก็จะมีบางส่วนนะที่ปนกันไปปนกันมานะครับ อันนี้ก็ฝากท่านลองพิจารณาดูนะครับ หรืออาจจะเป็นที่ตัวเว็บไซต์ซึ่งวารสารเนี่ยมีการโคลนเข้ามาทั้งสองเว็บ แล้วก็อาจจะใส่ข้อมูลบางส่วนที่ Index โดยบรรณาธิการแต่บางส่วนไม่ Index นะครับ จะสังเกตเห็นว่ารูปแบบของการทำวารสารในปัจจุบันนะครับ ก็จะมีความหลากหลายมีความซับซ้อนเพิ่มมากขึ้นฉะนั้นผู้เขียนนะครับจะต้องเลือกวารสารให้เป็น ตรวจสอบวารสารให้ถูกต้องด้วยว่า วารสารเนี่ยเขาตีพิมพ์ตัวไหนตัวตัวจริงตัวปลอมนะครับ หรือวารสารไหนมีการ Index บทความในฐานข้อมูลของ Scopus ฉะนั้นอย่าเห็นเพียงแค่โลโก้แล้วเชื่อนะครับ ผมก็ฝากให้พวกเราลองหยิบสักบางบทความป้อนเข้าไปในฐานข้อมูลของ Scopus แล้วก็ลองตรวจสอบดูว่าอยู่หรือไม่อยู่นะครับ อันนี้เพื่อป้องกันการตีพิมพ์ผิดพลาด แต่ถ้าให้เกิดความมั่นใจจริงๆนะครับ ให้เราไปตรงคำว่า search แล้วลองป้อนชื่อ author ที่เป็นนามสกุลของเรานะครับ แล้วลองไปดูซิว่าผลงานนั้น index ใน Scopus หรือยัง ถ้า index แสดงว่าเป็นวารสารจริงหรือเป็น authentic journal แต่ถ้าไม่สามารถสืบค้นได้ก็แสดงว่าเราสุ่มเสี่ยงที่เจอในวารสารปลอมครับ ก็สำหรับนี้บอกวิธีการดูและตรวจสอบง่ายๆนะครับ สวัสดีครับ